คอนเทนต์ที่ดีที่สุดที่จะทำให้ช่องโต คือคอนเทนต์ที่ใส่ emotion หรือใส่อารมณ์ลงไปทำให้คนรู้สึกอยากดูไม่ใช่คุณไปตามแค่ทำคอนเทนต์ให้มันจบๆไปคอนเทนต์กากๆไป แล้วก็ไปตามวิธีเปิดค่าการมองเห็นของ เอ ไอ ไปถามโค้ชครูว่าเปิดค่ากับ เอ ไอ ทำยังไงทำไงให้มีเกต engagement ครูถามอย่างนี้นะ คุณเคยเห็นคนที่เขาเกี่ยวก้อยกันในช่อง TikTok ไหมคะ แล้วก็กดหัวใจให้กันคอมเมนต์สวัสดีทักทายพูดคุยกันไหมคะ แต่ทำไมช่องที่มีคนคนคอมเมนต์ engagement เยอะๆ ไม่โตอะคะ ถ้าหาก engagement นั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ช่องโตได้จริง เขาบอกว่าการที่จะมี engagement แล้วช่องโต มันมีความหมายว่าคลิปนั้นต้องเป็นคลิปกระแสและถูกแชร์ออกไปนะคะ แชร์ไม่ใช่การที่คุณแชร์เข้ากลุ่มให้เพื่อนดูนะ แชร์หมายความว่าเขาแชร์ไปช่องของเขา เขาแชร์ไปกลุ่มอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ตัวคุณทำ get ป่ะ เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ที่จะโตและจะจะจะยั่งยืนคือมันมาที่คอนเทนต์ มันมาที่สาระในเนื้อหาของคลิป มันไม่เกี่ยวที่คุณจะไปเกี่ยวก้อย ไม่เกี่ยวว่าคุณต้องคอยไปสวัสดีใคร มันไม่เกี่ยวว่าคุณต้องไปทำอะไรให้ใครระหว่างที่เขาจะมาทำตอบฉัน และคลิปฉันจะได้เป็นไวรัลไม่ใช่นะคะ วันนี้คุณกลับมาโฟกัสคลิปของคุณอย่างที่ครูบอกว่า คุณจะทำสาระเรื่องอะไรก็ตาม แล้วคุณอยากรู้ว่าคุณรักที่จะทำมันจริงหรือเปล่าหนึ่งคุณต้องไปตามคนที่เก่งหรือเป็นที่หนึ่งของเรื่องนั้นอะห้าคนให้ได้